สวัสดีครับ เรามาอัปเดตดูช่างกระเบื้องนะครับ โอ้โห ใกล้เสร็จแล้วครับผม โอ้เมื่อเช้าครับช่วงสายๆของเมื่อเช้านะครับผมเนี่ยพี่น้อง ใกล้เสร็จไป ได้ห้องหนึ่งแล้วเนาะ ใกล้ได้ห้องหนึ่งแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จใช่ไหมช่างวันนี้ โอ้สุดยอดเลยครับ เยี่ยมจริงๆเลย นี่ครับ ก็คืออยากฝากทุก
เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน
ท่านนะครับที่กำลังมองหาดูงานนะครับนี่คืองานที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้เป็นอย่างงามเลยนะครับ
ห่วมสุขห่วมทุกข์ ผูกพัน
ผมเนี่ย
สวยสู้กันเหมือนอายและน้อง
ไป เพราะว่าต้อง ไปฝึก
บาดนี
ปรือไปดู
้น้องสาว
และก็ทำเป็นลูกมือเขาก่อนก็ได้ครับ
เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง
ตอนแรกๆนะครับนี่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้งามเลยครับ
คงลืมอายแล้วละน้องลืมทุ่งท้องนาเคยอยู
อยากให้หนุ่มสาวหรือเยาวชนนะ มาศึกษาลองดูครับ
่
การปูกระเบื้องนะครับ ผม
ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล
ราคาดีนะครับราคาดีราคางามเหมือนกันนะครับ
ลืมแล้
ถ้าเราไม่เลือกงานเนี่ยก็สามารถ
วความยากความจน
ทำได้นะครับ ผม
ลืมคนที่เคยเคียงคู่
ไปฝึก เป็นลูกมือเขาก่อนไปหัด
ลืมมุ้งลืมหมอน
ปู ก็เป็นเริ่มจากการเป็น
ลืมคอลืมคนอุ้ม
ลูกน้องก่อนนะครับ เป็นลูกน้องเขาก่อนนะครับไปปูไปตัดกระเบื้องไปดูเขาทำฝึกเทรนแล้วทีนี้ก็สามารถออกงานได้เลยครับ
คงเป็นผลบุญช่วยยู โสมโตได้
ผมเนี่ยอย่างช่างคนนี้นะครับเขาเดิมทีเขาก็
ข่าวลือมาว่าเจ้า
เคยเป็นลูกมือ
เป็นดอกฟ้าลาต
เขามาก่อนใช่ไหมช่าง
ี
เป็นลูกมือเขา
ท่ามกลางแสงส
ใช่เป็นลูกน้องอีกช่างอีกคนหนึ่ง
ี คนดีมีสายแห
กว่าจะได้วิชามา
นแห่
กว่าเขาจะปล่อยวิชามาก็
บ้านนอกคนจน
เราต้องผูกผักลักจำเอาเนาะ
หน้ามนบ่สนใจแล
ต้อง
บ้านนอก
ดูแล้วก็จำแล้วก็ทำนะครับ
บ่มีดอกแอ มีแต่
เป็นอาชีพ
ก็เพียงสายล
ที่สุจริตและก็รายได้งามครับ
ม
ขอแค่มีความขยัน
เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ
ต้องมีความขยันด้วยนะครับผม
หูปทรง ของเจ้าหมดคุณ
นี่สุดยอดเลยครับผม
เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม
ส่วนมาก วัยรุ่นเยาวชนจะ
อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคม
ไม่ค่อยชอบ แนวนี้นะครับ นี่ถือว่ามีอาชีพติดตัวได้สบายเลยนะครับผมเนี่ย
จะขอพักแม่
อาจารย์สุขขอแนะนำเลยนะครับ
แอวกลม
อาชีพการปูกระเบื้อง
ด้วยลมขอ
ช่างไม้ช่างปูนอะไรอย่างนี้นะครับผม
ง บ้าน นา
เนี่ย สองคนก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยมีวิชาติดตัวด้วยครับ ขอแนะนำน้องๆและเยาวชนนะครับ ที่ยังไม่มีงานทำก็สามารถไป search ดูใน Google หรือ YouTube อะไร Facebook นะครับ ขั้นตอนและวิธีการทำแล้วก็ไป ลองทำดูศึกษาดูนะครับ ไม่ง่ายไม่ยากเกินความสามารถนะครับผม
ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าลาต
โอีเคครับผม EP นี้เป็น
ท่ามกลางแสงส
EP 2 แล้วครับผมก็จะขออัปเดตเพียงเท่านี้เนาะ
ี คนดีมีสายแหนแห่
โอเคครับ
บ้านนอกคนจ
เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวมีงานอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจันสุขก็จะ
น หน้ามนบ่สนใจแล
มาถ่ายทอดแนะนำให้รับชมกันอีกทีหนึ่งครับผม
บ้านนอกบ่มีดอกแอ
สวัสดีครับ
มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูปทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนาตาคม จะขอพัดแม่แอวกลม ด้วยลม ของหนุ่มบ้านนา